ท่ามกลางเสียงชัตเตอร์และเสียงถกถามมากมายจากนักข่าวหลายสำนักที่กำลังสนใจกับหวานหญิงสาวหน้าตาสะสวยที่มีฐานะเป็นนางแบบและดาราหน้าใหม่ ชื่อเสียงของเธอโด่งดังและแจ้งเกิดจากงานเดินแบบสินค้าแบรนด์ดังเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหลังจากนั้นไม่นานงานมากมายและแบรนด์ดังระดับโลกต่างๆก็ถาโถมเข้ามานับไม่ถ้วน
หวานรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างคะ ที่จู่ๆก็มีแฟนคลับและผู้คนสนใจมากขนาดนี้
เอาจริงๆหวานก็ตกใจมากเลยนะคะ หวานไม่ได้คิดเลยว่าจะมีคนชื่นชอบ ก่อนหน้านี้หวานก็เป็นแค่นางแบบหากินไปวันๆ มีงานบ้างไม่มีงานบ้างค่ะ
จากนี้ก็คงไม่ต้องหางานเองแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ๆ
แล้วหวานคิดยังไงกับพิงค์บ้างคะ ที่งานหน้าทั้งสองจะได้ร่วมงานกัน นางแบบชื่อดังทำงานร่วมกัน พี่ว่าคงจะปังมากแน่นอนค่ะ
นักข่าวหลายคนต่างเห็นด้วยกับความคิดของหนึ่งคนที่เอ่ยออกมาพิงค์นางแบบชื่อดังที่มีกระแสมานานไม่ว่าจะออกงานไหนก็จะมีผู้คนพูดถึงอยู่เสมอ
หวานดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ในวงการอย่างพิงค์เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้ร่วมงานกันแบบนี้หวานตื่นเต้นและสัญญาว่าจะทำมันออกมาให้ดี ไม่ให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนค่ะ
หลังจากนั้นก็มีคำถามมาอีกมากมายหวานใช้เวลาเกือบชั่วโมงกับการให้สัมภาษณ์ก่อนจะขอตัวออกมาเพราะเธอมีงานที่ต้องไปทำต่ออีก
พี่เพชรทำไมของขวัญเยอะจังคะ ก่อนหน้านี้ยังไม่เยอะแบบนี้เลยอะ
ก็ช่วงที่หวานสัมภาษณ์นั่นแหละค่ะ แฟนคลับกูกันเอามาให้พี่ จนถือแทบไม่ไหว
จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหวานช่วยแกะนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูกองตรงนั้นนะ หวานก็เอากองตรงนี้ไปแล้วกัน
หวานพยักหน้าเป็นคำตอบภายในของขวัญมีทั้งกระเป๋านาฬิกาเสื้อผ้าลิปสติกและอีกมากมายแต่มันกลับไม่ได้สร้างความสนใจจากกล่องของขวัญตรงหน้าเลยสักนิด
สวยจังเลย ไม่เคยเห็นรองเท้าที่ไหนสวยขนาดนี้
หวานจดจ้องมองรองเท้าแก้วที่ฟ้าอ่อนเป็นประกายเธอรู้สึกว่ามันดึงดูดและน่าค้นหาอย่างบอกไม่ถูกไม่ว่าจะเป็นมุมไหนรองเท้าราคาแพงที่เธอสะสมมากมายกลับสู้ไม่ได้เลยสักนิด
หวาน แกะของเสร็จหรือยังอะกำลังยืนดูอะไรอยู่เหรอคะ
พี่เพชรดูสิรองเท้าคู่นี้มันสวยมากเลยค่ะ แฟนคลับไปซื้อที่ไหนกันมาเหรอ
อืม พี่ไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนออกแบบคอลเลกชันนี้เลยนะ ไม่มีป้ายในกล่องเหรอ
ไม่มีนะคะ เห็นแต่รองเท้าอ่ะ เออเออพี่ พี่คะ หวานขอใส่รองเท้าคู่นี้เดิน finale ในงานอาทิตย์หน้าได้ไหมอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเจ้าของงานให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่เพชร
ภายในห้องโถงของคอนโดหรูระดับห้าดาวมีหญิงสาวว่างงานมานะบัทิตอย่างพิงค์เธอกำลังมองรุ่นน้องในวงการอย่างหวานที่กำลังถูกสัมภาษณ์ฉายอยู่บนหน้าจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ เธอมองหวานด้วยแววตาที่อิจฉาทุกอย่างเป็นเพราะหวานที่ทำให้เธอต้องมานั่งเรื่อยเปื่อยไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรได้เลย หลายวันก่อนหน้านี้เธอเพิ่งถูกยกเลิกงานอย่างกระทันหันจนสุดท้ายเธอได้มารู้ว่าเป็นหวานที่ได้รับมันแทน
ทำไมคนแบบแกถึงได้มีคนชอบมากขนาดนี้กันนะ ฉันอยากให้หลายคนรู้ว่าเมื่อก่อนแกทำชั่วอะไรไว้บ้าง แกจะต้องได้รับผลกรรมที่เคยมอบความทุกข์ให้ฉัน หวานเธอว่าเราจะเป็นนางแบบได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ
งานภาษาไทยเดือนหน้าเราจะได้ไปเดินแบบโชว์ด้วยนะ หวานรู้หรือยัง
ใครบอกแก เห็นหัวหน้าห้องบอกว่าเป็นฉันเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ
แต่หัวหน้าส่งชื่อฉันไปแล้วนะ
เอ้า งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ทำให้เต็มที่ ฉันคอยเป็นกำลังใจให้
เมื่อถึงวันงานภาษาไทยพิงค์ที่มาสายเลยเวลานัดแต่งหน้าเธอเป็นกังวลมากเหตุเพียงเพราะว่าหวานให้เธอไปรับที่หอพักแต่พอไปถึงแล้วกลับไม่มีใครสักคนหากไม่ได้ป้าดูแลหอพักเดินมาบอกเธอก็คงต้องรอเพื่อนสนิทอยู่แบบนั้นเกือบชั่วโมงแน่ เมื่อเธอมาถึงยังห้องแต่งตัวก็ปรากฏภาพของหวานที่ใบหน้าถูกแต่งแต้มดูดีกว่าครั้งไหนๆพร้อมกับกำลังลองชุดที่เธอนั้นต้องเป็นคนใส่มัน
อ้าวพิงค์ไหนหวานบอกเราว่าพิงค์ป่วยไง
ว่ายังไงนะ เราไม่ได้ป่วย
เช้านี้เธอเพิ่งโทรมาบอกฉันเองนะว่าป่วยอะไม่ต้องห่วงหรอก เราทำแทนเธอหมดแล้ว
ในวันนั้นพิงค์รู้ได้เลยว่ามีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่นับหวานเป็นเพื่อนเพียงฝ่ายเดียวตลอดเวลาหวานคิดกับเธอเป็นคู่แข่งที่คอยอิจฉาและหาแสงให้ตัวเอง หลังจากงานภาษาไทยทั้งคู่ก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยจวบจนมาถึงปัจจุบัน
น้องพิงค์คะพี่มาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ แผนของเราสำเร็จไหม มันไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าเป็นเรา
ไม่มีใครรู้แน่นอนค่ะ ขนาดแฟนคลับของหนูยังไม่รู้เลยว่าเป็นพี่น่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ ครั้งนี้แหละ ต้องเป็นพิงค์ที่เด่นและแย่งทุกอย่างมาจากมัน
พิงค์มองภาพศัตรูเบอร์หนึ่งบนหน้าจออีกครั้งแผนของเธอก็ต้องสำเร็จเพราะเธอนั้นอุตส่าห์เสียสละเงินไปก้อนหนึ่งเพื่อซื้อรองเท้าแสนสวยที่แฝงไปด้วยความอันตรายจากร้านค้าชื่อดังอย่างร้านกระต่ายตาเดียว
น้องพิงค์จะทำจริงๆเหรอคะ พี่ว่าเราหาวิธีอื่นกันดีไหม
วิธีนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ มันจะได้รู้ว่าหากโดนแย่งงานไป จะรู้สึกยังไง
เธอและผู้จัดการคนสนิทกำลังนั่งเลื่อนหาสินค้าแปลกๆจากร้านกระต่ายตาเดียวก่อนจะพบเข้ากับรองเท้าแก้วสีฟ้าอ่อนที่สวยสะดุดตาจากสินค้าอื่น หากผู้คนทั่วไปมองมันก็คงจะเข้าใจว่าคือรองเท้าคู่หนึ่งแต่สรรพคุณของมันกลับต่างออกไป คือหากผู้ใดสวมใส่รองเท้าคู่นี้จะกัดกินสิ่งแปลกปลอมจนหมดหากร้ายแรงที่สุดคือรองเท้าคู่นี้อาจจะทำให้ไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต
หากมันเดินไม่ได้ยิ่งดีเลยค่ะ พิงจะได้กำจัดศัตรูออกไปให้พ้นทางสักที
ถ้าพิงคิดแบบนั้นพี่ก็ไม่ขัดหรอกนะ ดีซะอีกที่พิงจะได้งานเยอะๆ รายได้ของพวกเราก็จะได้เข้ามาไม่ขาดสาย น้องพิงว่าพวกเราจะถูกจับไหมอ่ะ พี่รู้สึกกังวลแปลกๆ
ไม่หรอกค่ะพี่พิมพ์ ถ้าถูกจับได้ เราก็มีข้ออ้างอีกเยอะ ที่จะเอาตัวรอดมาได้
ว่าแต่น้องหวานก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้สงสัยเหมือนกันนะคะ ถ้าที่พี่สังเกตดูอะ
นิสัยของคนชอบแย่งของคนอื่นก็แบบนี้แหละค่ะ มันคงกลัวที่จะโดนเอาคืนแบบที่มันเคยทำนะคะ
ตอนแรกพี่คิดว่าหวานเป็นเด็กน่ารักซะอีก แต่พอมาได้ยินที่น้องพิงเล่าพี่กลับลำแทบไม่ทัน สวยแต่รูปจูบไม่หอมจริงๆ
พิงก็เคยหลงผิดแบบพี่ แต่ตอนนี้กระจ่างแล้วค่ะ
เราไปหาชุดสำหรับงานอาทิตย์หน้ากันเถอะค่ะ พิงจะต้องสวยเด่นที่สุดในงานเลยนะ
ในที่สุดก็ถึงวันงานเดินโชว์สินค้าแบรนด์ดังระดับโลกตอนนี้หวานและเพชรกำลังเตรียมตัวอยู่ที่ห้องพักนางแบบโดยบริเวณด้านหน้ามีรองเท้าคู่สวยสีชมพูอ่อนประดับด้วยคริสตัลเม็ดใหญ่วางไว้กลางห้อง
อ้าวหวาน ไม่ได้เอารองเท้าคู่นั้นมาหรอกเหรอ
ใช่ค่ะพี่เพชร หวานลืมเอามานะจำได้ว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพอมาก็กลับไม่มีซะอย่างนั้น แต่ไม่เป็นไรหรอกคู่นี้ก็ได้ สวยเหมือนกันเลยอ่ะถึงจะน้อยกว่าคู่นั้นก็เหอะ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าให้เช็คดูอีกที เรานี่ขี้ลืมตลอดเลย พี่เบื่อจริงๆ
โธ่ช่างมันเถอะค่ะ ยังไงงานนี้สินค้าของแบรนด์ก็ต้องเด่นกว่าอยู่แล้ว
ในขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันสนุกปากกับไม่รู้เลยว่ากำลังมีใครบางคนยืนแอบฟังอยู่ข้างประตูที่ปิดไม่สนิทด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นไม่นานบุคคลปริศนาก็เดินออกไปโดยที่คนด้านในก็ยังไม่รู้อีกเช่นเคย
ว่าไงนะคะ มันลืมเอามางั้นเหรอ
ใช่แล้วบุคคลปริศนาที่ยืนแอบมองหวานและเพชรคุยกันก็คือพิมพ์ที่เธอนั้นเผอิญแอบเดินผ่านประตูห้องพักนางแบบของหวาน พร้อมกับเผลอไปได้ยินประโยคที่ทั้งสองคุยกันแผนที่เธอและพิงค์วางไว้ด้วยกันกำลังจะล่มเธอจึงรีบกลับมาบอกพิงค์เพื่อจะได้คิดหาวิธีใหม่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน
ใช่ค่ะ พี่เห็นมันเอาคู่ใหม่ออกมาสวยมากเลยนะคะ เราจะเอายังไงดีอ่ะ อีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะถึงงานแสดงโชว์แล้ว มันจะเด่นกว่าพิงไม่ได้นะ
พิงคิดวิธีออกแล้วค่ะพี่พิมพ์
พิงค์บอกพี่มาเลยเพื่อที่จะให้พิงค์สวยกว่าทุกคนวิธีไหนพี่ก็ยอมค่ะ
หลังจากที่ได้ยินแผนการของพิงค์เสร็จพิมพ์จะรีบออกไปทำตามทันทีโดยที่แผนของพวกเธอนั้นคือให้ไปขโมยรองเท้าคู่นั้นมาเพราะยังไงพิงค์ก็รู้ว่าหวานจะต้องหาคู่ใหม่มาไม่ทันแน่นอน และอีกหนึ่งเหตุผลที่มันดูคล้ายโชคชะตาเข้าข้างเธอเนื่องจากพิงค์นั้นจะต้องเดินเปิดเป็นคนแรกหากหวานจะตามมาเอาคืนจากเธอก็ไม่สามารถทำได้
รองเท้ามันสวยมากจริงๆค่ะพี่พิมพ์ พิงยังไม่เคยเห็นคอลเลกชันแบบนี้เลย
โชคดีนะคะที่เราได้มาตอนนี้พิงค์ดูสวยและมีเสน่ห์มากเลยค่ะหากให้คนแบบหวานใส่คงจะดูหมองเหมือนคนใส่แน่ๆ
หากไม่มีแผนพี่คงไม่สำเร็จขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ว้ายพี่เพชรคะพี่เพชร
อะไรหวานเกิดอะไรขึ้น
รองเท้าหายไปไหนไม่รู้ทำยังไงดีอ่ะก่อนหน้านี้มันยังวางอยู่เลยพี่เพชรอีกไม่กี่นาทีจะถึงคิวหวานแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะเราช่วยกันหาทางออกได้ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งตื่นตูมหวานอาจจะเผลอเอาไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งในห้องนี้ก็ได้
ถ้าไม่เจอล่ะคะหวานกลัวมันจะไม่ทันจะให้ทีมงานไปหาคู่ใหม่ให้หวานว่ายังไงก็ไม่ได้แน่ๆ
ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะหารองเท้ามุมไหนของห้องก็ยังไม่พบก่อนที่หวานจะนึกถึงใบหน้าของใครบางคน
พี่คะพิงได้เดินเปิดก่อนหวานใช่ไหมคะ ใช่ค่ะน้องหวานตายอย่าบอกนะว่าพิงเป็นคนขโมยไปอ่ะ ตอนนี้ถึงคิวพิงแล้วใช่ไหมคะ หวานว่าเราลองไปดูกันเถอะ ได้ค่ะน้องหวานแผนเยอะนักนะพวกนั้นน่ะ
ว่าแล้วทั้งสองก็รีบเดินไปยังหลังเวทีในที่สุดก็พบกับพิงค์ที่กำลังเดินออกไปโดยบริเวณช่วงเท้าของเธอนั้นสวมรองเท้าอันคุ้นตาตามที่หวานคาดคะเนไว้
เป็นยังไงบ้างล่ะหวานเธอรู้สึกยังไงที่ของของเธอโดนแย่งไปแบบนี้ ฉันต้องขอโทษด้วยนะแต่ยังไงฉันก็ไม่ผิดอยู่แล้ว
พิงพูดกับตัวเองในใจก่อนจะหันไปมองหวานที่ยืนมองเธอด้วยสีหน้ากังวลอย่างสะใจเธอไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำแบบนี้แต่กลับรู้สึกชอบมากกว่าอีกที่เห็นเพื่อนเก่าแสดงท่าทีแบบนั้นให้เธอเห็นครั้งแรก
เธอไม่ต้องโกรธฉันหรอกนะหวาน ถือว่าหายหายกันหลังจากนี้ฉันคงจะต้องหัวหมุนและไม่มีเวลามาอิจฉาเธออีกแล้วเอาเป็นว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายที่ฉันจะนึกถึงเธอจากนี้ไป ก็เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมโลกและคนร่วมงานกันเท่านั้น
พิงค์ทำการเดินเปิดได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อมาถึงจุด mark เพื่อเตรียมตัวจะหมุนกลับเข้าไปด้านหลังเวทีจู่ๆเท้าของเธอก็รู้สึกเจ็บปวดกระทันหันมันคล้ายโดนมีดนับพันเล่มแทงเข้ามาพร้อมกันไม่หยุด ก่อนที่พิงค์จะก้มมองก็พบว่าภายใต้รองเท้าของเธอนั้นมีเลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ
ใครก็ได้ช่วยด้วยพี่พิมพ์โอ๊ยพี่พิมพ์ช่วยพิงด้วย
ด้วยเสียงกรีดจากนางแบบหน้าตาสะสวยอย่างพิงค์สร้างความตกใจให้กับผู้คนนับร้อยชีวิตให้จดจ้องมายังเธอได้อย่างดีพร้อมกับเสียงฮือฮาด้วยความตกใจของผู้ร่วมงาน
น้องพิงค์คะทำไมถึงเกิดอะไรแบบนี้ได้
พิงไม่รู้พิงเจ็บมากเลยพี่พิมพ์
อดทนไว้นะพิงค์อีกเดี๋ยวรถพยาบาลก็จะมาแล้วถอดรองเท้าออกก่อน
พิงค์ยังคงดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดยิ่งเธอขยับมากเท่าไหร่รองเท้าก็ดูเหมือนจะบีบและทิ่มแทงเท้าของเธอแรงขึ้นกว่าเดิมสติของพิงค์เริ่มจะหายไป พลันเธอเหลือบไปเห็นศัตรูเบอร์หนึ่งอย่างหวานที่ยืนมองเธอด้วยแววตาสะใจปนสมเพชแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างลิบลับ
เป็นเพราะมัน มันทำให้พิงต้องเป็นแบบนี้ พี่พิมพ์หันไปมองมันสิ
พิงค์ตั้งสติก่อนนะตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้เลือดมันหยุดไหล
ไม่ ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นมัน เป็นมันที่ได้ดีกว่าพิงตลอด ทั้งที่มันเอาแต่เอาเปรียบพิงมากขนาดนี้
พิงสะบัดตัวไปมาหวังจะมุ่งไปทำร้ายหวานที่ยืนกวนประสาทเธออยู่หลังเวทีจนทีมงานและรปภ.ต้องช่วยกันจับไว้ไม่ให้เธอนั้นขยับไปไหน ตอนนี้สภาพของพิงนั้นหมดรูปของนางแบบแสนสวยที่ผู้คนต่างชื่นชอบราวฟ้ากับเหว กลับกันหวานที่ยืนมองพิงด้วยแววตาว่างเปล่าพร้อมเหยียดยิ้มส่งไปให้ในความมืดเธอไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวกับเหตุการณ์ตรงหน้าเลยแม้แต่น้อยนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งหมดอยู่ในแผนการของเธอทุกอย่าง
จากนี้ก็คงมีแต่ฉันที่จะโลดแล่นในวงการนี้โดยไม่มีก้างขวางคออย่างแก ยายพิงค์
นับตั้งแต่ที่พวกเราตัดความสัมพันธ์กันในงานวันภาษาไทยครั้งนั้นหวานก็ได้รู้ความจริงว่าเป็นพิงค์ที่เสนอตัวส่งชื่อตัวเองให้หัวหน้าห้องและอีกหลายที่ พิงค์แย่งงานต่างๆมากมายของเธอไปจนเธอนั้นนึกอยากแก้แค้นโดยการเข้ามาเป็นนางแบบหน้าใหม่ หวานได้รับคำชมมากมายจนชื่อเสียงของเธอนั้นดังไกลถึงต่างประเทศแต่ไม่ว่าจะมีงานสัมภาษณ์ครั้งไหนทุกคนก็มักจะถามถึงพิงค์ตลอดจนเธอนั้นนึกอิจฉาและอยากจะให้ทุกคนจดจำแต่เธอ ความจริงแล้วหลังจากที่เธอเปิดกล่องโดยที่ด้านในบรรจุรองเท้าในวันนั้นก็สามารถทำให้เธอชะงักทันทีเมื่อมันคือรองเท้าจากร้านกระต่ายตาเดียวที่เธอมีแพลนว่าจะซื้อมันมาเป็นของขวัญให้กับพิงค์ เธอสงสัยและนึกโกรธกับคนที่ส่งมาให้จนต้องเอ่ยบอกให้ผู้จัดการอย่างเพชรไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดมาดู
หวานนึกแล้วว่าต้องเป็นมัน แผนสกปรกแบบนี้มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่ทำได้
พิมพ์ผู้จัดการคนสนิทของพิงค์ที่ทำตัวลับๆล่อๆพร้อมกับกล่องที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้า เธอนำมันมาวางรวมไว้กับกองของขวัญที่แฟนคลับส่งมาให้เมื่อความจริงปรากฏหวานก็นึกแผนที่ดีขึ้นมา โดยการที่เธอนั้นจะนำรองเท้าคู่นี้ไปเปลี่ยนดีไซน์และตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อหลอกล่อให้พิงค์ติดกับ จากการแกล้งทำเป็นปิดประตูไม่สนิทเพื่อให้พิมพ์นำเรื่องไปบอกพิงค์เพราะเธอนั้นรู้นิสัยของเพื่อนสนิทคนเก่าเป็นอย่างดี และก็เป็นจริงอย่างที่คิดเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามภาพในความคิดหวานหัวเราะกับตัวเองก่อนจะนึกคิดในใจ
ยินดีกับเธอด้วยนะพิงค์แก่ความโลภมากในครั้งนี้ ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีนิสัยเธอก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เธอเป็นคนเริ่มก่อนฉันแค่สนองไปก็เท่านั้นจากนี้ขอให้โชคดีหวังว่าโชคชะตาจะเข้าข้างเธอให้เท้าสวยของแกไม่เป็นอะไรมากแต่หากไม่เท้าก็คงจะเดินไม่ได้อีกต่อไปแต่ฉันหวังว่าเธอจะเป็นแบบที่สองนะ
จากนั้นหวานก็เดินออกไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องของพิงค์ที่ดังขึ้นเป็นระยะ สุดท้ายรองเท้าแก้วแสนสวยก็ไม่มีใครรู้ว่าได้มันมาจากร้านกระต่ายตาเดียวเพราะหวานนั้นเก็บมันเป็นความลับไว้ลึกสุดหัวใจ หากพิงค์จะป่าวประกาศก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะมันอาจจะทำให้เธอนั้นต้องตกระกำลำบากมากกว่าเดิม